สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม ครับ นี่มันจะมารีวิวตัวเอ่อกล้องติดรถยนต์ตัวนี้เป็นรุ่นของ iNavi g one hundred นะฮะ คือตัวกล่องครับ แพ็กเกจ เป็นของเกาหลีนะครับผม อันนี้อุปกรณ์ที่จะมีให้ก็จะมีตัวกล้องขายึดแล้วก็สาย มี memory ให้ด้วยนะครับแปดกิกครับตัวนี้ของเกาหลี ผมจะเปิด ดูกันเลยดีกว่าครับ เราจะเจอตัวกล้องนะฮะ เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์อื่นก่อนเลยครับ คู่มือครับ แผ่นเบอร์ชัวร์ต่างๆนะฮะ อุปกรณ์มีขายึดนะครับผมนี่ขายึด นี่ก็เป็นตัว ตัวยึดนะฮะ ขายึด ก็จะมีสาย นี่เป็นส่วนของ memory card เรามาดูตัวกล้องกันครับ งานเนียบมากครับ นี่ถ่ายมาภาพเป็น เอช ดี นะฮะ ของเกาหลี Made in Korea มีส่วนของต่อสายต่ออุปกรณ์ จี พี เอส ได้ วี โอ out มีส่วนของ Memory เอ่อ Memory ฮะ นี่เป็นส่วนของไฟบอกสถานะนะครับ ก็จะมีส่วนของนี้การเปิดใส่ ส่วนของ Memory หน้าเลนส์ครับ โอเคครับ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม นะครับผมนะครับผม